สงสัยไหมคะว่าเหตุผลที่ทำไมสาวไทยส่วนใหญ่ตอนนี้ มุ่งหน้า จะหาคู่ต่างชาติ คือขอให้เป็นฝรั่งเถอะอย่างเดียว เหตุผลหลักๆเลยนะที่ป้าแก้วคิดว่านะก็คือหนี้สิน ใช่ไหมคะ คือคือเรื่องเรื่องหนี้สินเป็นหลักเลย หลายคนที่เข้ามาเป็นแม่ม่ายลูกติดบ้าง เป็น คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นนู่นนี่นั่น แต่หลักๆเลยคือต้องการได้ฝรั่งมาหนึ่งมาใช้หนี้มา support มา พาไปอยู่เมืองนอกเพื่อที่จะไปหาเงิน มาส่งเสียเลี้ยงดูทางครอบครัวอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ หลายคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นทั้งนั้นเมื่อเมื่อได้ผัวใช่ไหมคะ อยากไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอยากไป บางคนก็บอกว่าอยากได้ลูกครึ่งอยากมีลูกครึ่งที่หน้าตาน่ารักนะคะ แต่หลักๆเลยป้าแก้วคิดว่าเรื่องหนี้สิน นะคะ ความรักเป็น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 อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่นะคะอันนี้ป้าแก้ว ขอขอบอกก่อนนะคะ ว่าส่วนใหญ่ นะคะเรื่องหนี้สินเป็นหลักเลย ถ้าเรามีภาระคือมีภาระหนี้สินนะเฮ้ยคนไทยมั่งไม่ช่วยเราแน่นอนคือมันต้องฝรั่งอย่างเดียวเพราะว่าเขาน่าจะมีเงินและเขาน่าจะช่วยเหลือเราได้ถ้าเขารักเราเพราะว่าหนึ่งฝรั่งเขาไม่สน ว่า background เราเคยผ่านอะไรมาบ้างหรือเราเคยมีอาชีพอะไรมาหรืออะไรต่างๆนานาเขาไม่สนเขาสนแต่แค่ปัจจุบันนะคะถ้าเราเจอฝรั่งที่ที่ดีส่วนส่วนมากสาวๆจะมา present ชีวิตตัวเองว่าโอ้ชีวิตอยู่เมืองนอกดีเหลือเกินได้ผัวฝรั่งฝรั่งคุยกันไม่กี่วันฝรั่งก็ส่งเงินส่งเสียเอ่อเงินทองให้มาปิดหนี้มานู่นนี่นั่นให้นะคะสาวๆหลายคนที่เข้ามาฟังก็จะ คิดว่าเฮ้ย กูก็มีหนี้นี่ว่ะกูก็โสดนี่ว่ะเฮ้ยหาผัวฝรั่งดีกว่า ซึ่งจริงอยู่นะคะหลายคนเขาก็เจอแบบนั้น แต่มันไม่ได้ง่ายคุณมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะในการที่จะหา ฝรั่งสักคนหนึ่งนะคะที่รักเรา โดยไม่มีข้อแม้ที่มาใช้หนี้ใช้สินให้เราที่พาเราไปใช้ชีวิต ที่เมืองนอกพาเราพาลูกเราไปมีชีวิตใหม่ มันไม่ง่ายนะคะมันไม่ง่ายเหมือนอย่างที่ คิดหรือวาดฝันหรือดีดนิ้วแปะได้ผัวฝรั่งมาใช้หนี้ให้เลยนะคะ มันไม่ได้โชคดีทุกคนไปดังนั้นแล้วต้องมีสตินะคะการอยากได้ผัวฝรั่งมันไม่ผิดเลยไม่ผิดใครๆก็อยากได้ผัวฝรั่งอยากได้ผัวญี่ปุ่นอยากได้ผัวเกาหลีนะคะตอนป้าแก้วเป็นสาวโอ้ยป้าแก้วคลั่งไคล้มาก นะคะอ่านอ่านเมื่อก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรแบบนี้นะคะป้าแก้วจะอ่าน Pocket Book นะคะอ่านนิยายนิยายเอ่อ ญี่ปุ่นนะคะความรักของหนุ่มญี่ปุ่นกับสาววัยรุ่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เฮ้ย ฉันอยากได้ผัวญี่ปุ่นฉันอยากอยากมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นอันนั้นตอนตอนที่เป็นวัยรุ่นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็ โตขึ้นความคิดมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะคะ คือคือใครใครอยากได้สามีชาติไหนไม่ผิดนะคะ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ผิด <coughs> แต่ส่วนใหญ่ที่ป้าแก้วรวบรวมมานะคะที่ป้าแก้วคิด คิดว่านะ มันเรื่องหนี้สินเป็นหลักเลยนะคะ คุณคุณลอง ลองตัดอคติทุกอย่างออกไป ตัด ความนู่นนี่นั่นออกไป ลองคิดประมวลผลดีๆ คุณว่าจริงไหม นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้สิจ้ะ